พี่ฟิล์มพี่ฟิ
มาแล้ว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 โอ้ยซูชิแบบนี้เลยเหรอ
ล์ม นี่ ใช่เนี่ยให้พี่ฟิล์มโฟกัสเนี่ยให้พี่ฟิล์มกินคนเดียวเลยนะ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
โฟกัสเก็บของโฟกัสไว้แล้วเอ้ยโฟกัสกินของโฟกัสไปแล้ว
มีคนเดียวเลยเหรอ ว่าแล้วโฟกัสต้องอิ่มแล้วเนี่ยทุกคนเลยให้ฟิล์มอ่ะแต่เราก็ไม่ปฏิเสธหรอกจริงปะเนี่ยงั้นฟิล์มก็จะกินเลยละกันนะทุกคนเอาชิ้นนี้ละกัน
นี่จัดให้ดีเลยนะเนี่ย โอ้ยกิน
หุย
เยอะๆเลยนะ
ไม่ได้กินเลยเนี่ยหน้าปลาไหลทุกคน
ร้อนเข้าปากไปแล้วเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมาก มันเผ็ดจังเลยทุกคนมันกับใส่วาซาบิอะ
อุ้ยทำไมได้ไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโฟกัสนี่ใส่วาซาบิปะเนี่ยแกล้งพี่หมอ
เอ้ยไม่ได้แกล้งพี่ฟิล์มอุ้ยปะโถลืมบอกไปว่าซูชิไอ้นี่มันเป็นซูชิเสี่ยงดวง